เป็นไงนะ
มันกำลังลดค่ะ
ครูเอาน้ำเหล่านี้ มาใส่ไว้ในน้ำแข็ง อ่ะแบบนี้สักประมาณ3 นาที นักเรียนคิดว่ามันจะเป็นวุ้นได้ไหมเป็นไอติมได้ไหมเป็นน้ำแข็งได้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้แสดงว่าน้ำแข็งอุณหภูมิ0 องศาทำเป็นน้ำแข็งทำเป็นวุ้นไม่ได้ต่ำกว่านี้คือเท่าไหร่
ติดลบ
ติดลบแล้วจะทำยังไงให้น้ำแข็งมันอุณหภูมิลดลงหรือติดลบเราไปหาข้อมูลกันเลยค่ะ
เธอเป็นนางฟ้าในหมู่สกอยแต่เธอมีแฟนแล้วฉันคงต้องปล่อยเธอไม่ชอบเด็กแรปฉันเลยต้องปล่อยเธอไม่ชอบเด็กแรปฉันเลยต้องปล่อยเธอเป็นนางฟ้าในหมู่สกอยแต่เธอมีแฟนแล้วฉันคงต้องปล่อยเธอไม่ชอบเด็กแรปฉันเลยต้องปล่อย
ค่ะ
ชอบเด็กแรปฉันเลยต้องปล่อย
ทำยังไงบ้างไหนลองกดเข้าดูดิ
จนแทบเป็นบ้า
เมื่อเราหาข้อมูลมาแล้วนักเรียนลองตอบสิคะว่าอะไรที่จะทำให้น้ำแข็งมันอุณหภูมิติดลบได้ โอ้เม็ดมาเริ่มเลย ลองใส่ไปประมาณ
ที่อื่นนะเธอไม่สวยแต่ที่นี่เธอสวยที่สุดสวยจริงนะ
โจทย์ก็คือทำให้น้ำหวานของเราเนี่ยกลายเป็นวุ้นเป็นไอศกรีมให้ได้โดยมีอุปกรณ์ก็คือน้ำหวาน ถุงซิปล็อกไป เล็กสองขนาดใบเล็กกับใบใหญ่ ว้าวมีเกลือด้วย
เอานี้สัก
เท่าไหร่เราดูให้หน่อย
เยอะเกิน
165
แต่ที่น้องมีแฟนที่มาเลย
พับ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  พับ ดูสิ
เป็นนางฟ้าในหมู่สกอยแต่เธอมีแฟนแล้วฉันคงต้องปล่อยเธอไม่ชอบเด็กแรปฉันเลยต้องปล่อยเธอชอบเด็กแรปฉันเลยต้องปล่อยเธอเป็นนางฟ้าในหมู่สกอยแต่เธอมีแฟนแล้วฉันคงต้องปล่อยเธอไม่ชอบเด็กแรปฉันเลยต้องปล่อยเธอไม่ชอบเด็กแรปฉันเลยต้องปล่อย
ดูดิ ต้องไปแล้ว
ถ้าเป็นเกล็ดน้ำแข็งเรียกว่าอะไรคะ
Slurpee ค่ะ
Slurpee
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นละมุนหรือเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
น่าจะเป็นละมุนค่ะ
ละมุนเป็นเนื้อ ครีมอันนี้เรียกว่ามันเป็นอะไรคะ
ครีมมี่
ครีมมี่
เลย
หวานเลยอ่ะ
แม่ของ
โอชิเข้ามาเหรอ
ครูจะมีฝาให้ คนละ หนึ่งฝาเพื่อที่จะเอามาวาง ตามรสชาติที่ตัวเองชอบใครชอบรสไหนให้วาง ตรงนั้นนะคะ
หัวใจมากมายและพี่มีเงินให้น้องอยู่มากมายก็แค่ได้น้องมายืนข้างกาย ว่าที่อื่นนะเธอไม่สวยแต่ที่นี่เธอสวยที่สุดสวยจริงนะอามวยสวยจนไม่มีที่หยุดแต่ที่เธอนั้นมีแฟนแล้ว